สางเลยนะเออข้าวพี่น้องข้าวบอกปีนี้มันซึ้งแบบกลางเต้นรลายพี่น้องเด้อแก้วมีคนกลางเต้นรลายก่อนายก่อทุกทุกฝีพี่น้องเต้นเงาไปเลยน้องเต้นอนะ่ะเงาไปเลยพี่น้องบ่งเออสางเขาบีเนื้อพี่น้องเด้อไปบ่พี่น้องไปบ่อน้อไปสร้างกันลุมเนาะโอ้พี่น้องจ้ะที่นี่ก็ซื้อพี่น้องแบบ็คทิงมาแล้วนะเบ่เงนิน เ่น้อง่งันพ the ี่ออางนีเหนาจะาเพ่นเอามาโซ่้พี่น้องเนนตแงนเนาะแรับพี่อคเบครับผ่เบ้กาศน้อกันเนาะเอองโตพี่น้องแนน มาสีฮอนไปนี่ไนงแต้มเนี่ยฮอนอลีมนี่เนาะอนฮอนเนี่ยฮอนีแท้นียนากฮอนลิ้นเนาะฮอนีแท้เลยนะเบิ้งพี่นามกันแ้กันเบิ้งพี่นาะโอ้ก็เอาใจยางเบิ้งรยาการาจะเบิ้งทางโลกเอา่ป้เนะเบิ้งทางโลกอนเนาะ ลงทางลงเงีายต่างๆเนาะอันนี้ก็เอามาองมกรอย่างพี่น้องฮันนางมาโซ่นาะพี่เนาะมาโซ่ซูปรว่าขับไล่พี่เนขับไล่พี่น้ะองโซกับี่ซอกที้างต่างๆเนาะแมนยวเอาไปขี้างพี่เ้างจะลงไปลุมพี่เรางหยุดยาง่งไปในกานต้องการยดลุ่มเนาะเราจะซ่อมหยอหอสล้วพี่นนอะโอ้ซื้อฮอรไล่พี่นนองฮอร์ไล่จะมานี่กินน้ำกินไหนก็พี่เนอะฮอนลไล่ี่ก่อนเนะ กาบเหรลุมพ mm. ีอทคับแน่ดีพี had had e ่น yeah. ้อ yeah. mm ับแน่ดีนะจะสิ้อหายจะสิ้ไปจะสิมาจะได้พี่น้อยโเต็มแล้วคนเนี่ยบู๊ามันสอไล่ไปนี่เนาะนีเนี่อากาศซึ้พี่น้องซึ้พี่น้องซึ้เลยเนาะเบอร์า่าานะครับอันนา còn khi họp quá nó là nóng nào, bùng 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 เิ็กบรรยากาศกันก่อนเออขอะไรยัห่างยการครับนมตนงนะโอ้ตอนนี้พระเจ้าเงือทองมพ,พี่น้องด้ย เจะเอาเอางาขึ้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะง่ายายาเะาขึ้น้อมพี่น้องเอางาขึ้นรพี่น้องเง่ายเนาะสแบบนี้พี่น้องเาขึ้นหนง่ายเนาะแม่นอยพี่น้อง จับแม่นางน้อยได้แล้หมน้องอ๋อจะเอาขึ้นเถอะเอาเมื่อขึ้นน้อง่ายๆนาอจับเมื่อผลไมละเมอเด้ไหมน้ ยกยกไผยกยกเด้อยกเด้อโอ้มาๆซ่ําเป็นจนได้ก็บ่ธรขึ้นหอไปนํ cơ vừa đón và đón nhỏ cửa vừa đón nãy là vừa đón nhỏ cửa nắng nào, đón tập quân mạng vừa đón tập quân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  đón tập nào, anh nắng thì mình làm hiến sâu về vòng kỳ nếp nóng nèo kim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  nèo nào nèo kim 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 nèo เรมนงแคบั่อย่านงหนยนะแมเรียบร้อยพี่น้องหน่อยกแพก็เรียบร้อยะเบิงบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศมีจังน้อยพี่น้องมีจังน้อยนี่จะได้